เรียนคณะกรรมการตัดสินการประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานที่ประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ เก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉัน นางวาสนาสุขธนู ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าไผ่ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง ส่งรางวัลเข้ารับการประกวดคือ สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ขอนำเสนอรายละเอียดผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ กระบวนการในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดป่าไผ่ เราใช้วัดป่าไผ่โมเดลค่ะ แปลความหมายได้ดังนี้ค่ะ ดับเบิลยู หมายถึง Workshop เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ เพื่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน A หมายถึง Awareness เป็นการสร้างความตระหนัก ความรับผิดชอบร่วมกัน ให้แก่ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน T Target กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก คุณธรรมอัตลักษณ์ ให้ครอบคลุมทั้งผู้บริหารครูและนักเรียน P Participation สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้บริหารครูนักเรียน โดยใช้หลัก ห้ารอ คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ A Accountability ผู้บริหารครูนักเรียนแบ่งงานรับผิดชอบ มีโครงงานคุณธรรม กิจกรรมคุณธรรม ที่แต่ละคนมีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติ และมีวินัยในการปฏิบัติตามหน้าที่ค่ะ R หมายถึง Reflection เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ เป็นการสร้างกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือที่เราเรียกกันว่า พี แอล ซี ค่ะ P Proficiency โรงเรียนมีความพร้อมในการเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม A Atmosphere โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด บรรยากาศร่มรื่น และเป็นระเบียบเรียบร้อย และ I Integrate มีการพัฒนาคุณธรรมที่บูรณาการหรือสอดแทรก อยู่ทั้งในการจัดการเรียนการสอนและการทำงานของบุคลากร จนเป็นรูปแบบของโรงเรียนและเป็นวัฒนธรรมองค์กรในที่สุดค่ะ การที่เราปฏิบัติตามวัดป่าไผ่โมเดลจะส่งผลถึงคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนด คือซื่อสัตย์เป็นนิสัย ใฝ่หาอุดมการณ์ กตัญญูรู้คุณท่าน รับผิดชอบงานที่ทำ และน้อมนำสู่ความพอเพียง ผลจากการปฏิบัติตามกระบวนการวัดป่าไผ่โมเดล ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ค่ะ ได้รับการคัดเลือกจากผู้บริหาร ผู้นำชุมชนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนต้นแบบการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมระดับสามดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน รางวัลส้วมสุขสันต์สู่การเรียนรู้คู่ชุมชนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประเภทก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า เป็นเหรียญทอง เจ็ด รายการ เหรียญเงิน หก รายการ และเหรียญทองแดง หนึ่ง รายการค่ะ เด็กหญิงเอเวลินเวทการ รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงกุลกัลยาทัพพันธ์ ได้รับรางวัลเยาวชนคนดีศรีเจริญธรรม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ จากพุทธอุทยานศรีเจริญธรรมค่ะ ครูได้รับเกียรติบัตร โครงการโรงเรียนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองดังนี้ เกียรติบัตรนวัตกรรม จำนวน สิบเอ็ด คน เกียรติบัตรวิทยากรแกนนำ จำนวน สิบเอ็ด คน เกียรติบัตรหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม จำนวน สิบเอ็ด คน และรางวัลครูดีศรีสระบุรีสอง จำนวน หก คนค่ะ ส่วนผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ แปด รางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชมรมผู้บริหารอำเภอแก่งคอย รางวัลครูดีศรีสระบุรีสอง ของจังหวัดสระบุรี โล่รางวัลการพัฒนานวัตกรรม การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ ด้วยรูปแบบ สี่จี โมเดล โรงเรียนวัดป่าไผ่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองค่ะ จากการนำเสนอผลงานดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนวัดป่าไผ่ เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ เป็นที่พึงพอใจไว้วางใจของผู้รับบริการทางการศึกษา และมีศักยภาพ พร้อมในการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้า เนื่องจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียน จึงนับได้ว่าเป็นโรงเรียนของชุมชนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมตัดสินผลงานของโรงเรียนวัดป่าไผ่ในวันนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ